ประเทศกัมพูชาถือเป็นประเทศที่มีการค้าอย่างเสรี เนื่องจากประเทศกัมพูชานั้นยังไม่สามารถผลิตสินค้าให้พอต่อความต้องการของผู้บริโภคได้ ประเทศไทยจึงมีการขยายตลาดสินค้าต่างๆ เข้ามาในประเทศกัมพูชา โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าประเภทนมโค
นม เป็นสินค้าที่ชาวกัมพูชาให้ความสำคัญมากในช่วงหลัง เพราะว่าหลังจากที่ชาวกัมพูชามีอำนาจซื้อ ผู้ปกครองพยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีต่อบุตรหลานของเขา โดยการสรรหาอาหารที่มีคุณภาพ เพราะอย่างยิ่งนมโค 100% ผมเชื่อมั่นว่าตลาดนมในกัมพูชาจะโตอย่างน้อย10%ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
สนับสนุนโดย องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย